สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะมารีวิวปืนที่เป็นตำนานของวงการปืนสั้นอย่าง Colt 1911 รุ่นล่าสุดประจำปี 2026 ซึ่งเป็นการกลับมาที่ไม่ใช่แค่การอัปเดตภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประสิทธิภาพฟังก์ชันและความล้ำสมัยที่ไม่เคยมีในรุ่นก่อนก่อนทันทีที่คุณเห็นปืนกระบอกนี้คุณจะสัมผัสได้ถึงความคลาสสิกผสมผสานกับความทันสมัยอย่างลงตัว ด้านนอกของ Colt 1911 ปี 2026 มาในผิวเคลือบสีดำด้านแบบ DLC พร้อมด้วยส่วนขัดลายสแตนเลสที่ดูหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน ขอบของตัวปืนถูกตัดเหลี่ยมอย่างประณีต โครงปืนบางลงเพื่อให้จับกระชับมือมากขึ้น แอร์ละลายกันลื่นบนด้ามจับก็ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยวัสดุ G10 แบบผสมผสาน ซึ่งให้ความกระชับโดยไม่ทำให้มือเจ็บแม้ใช้งานเป็นเวลานาน ร่องสไลด์ลึกขึ้นและคมขึ้นช่วยให้เลื่อนสไลด์ได้ง่ายและมั่นใจมากขึ้น ศูนย์เล็งได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติกผสมไซเทียม ช่วยให้เล็งเป้าได้รวดเร็วในทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน รายละเอียดในการผลิตของชิ้นส่วนภายนอกนั้นยอดเยี่ยม ทุกอย่างดูมีความตั้งใจตั้งแต่ safety หางปลายาวไปจนถึงไกและค้อนแบบโครงโปร่ง ที่ไม่เพียงดูสวยงามแต่ยังมีหน้าที่ใช้งานที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกัน ด้านประสิทธิภาพรุ่นปี 2026 นี้ยังคงใช้กระสุน 0.45 ACP แบบดั้งเดิมแต่เพิ่มตัวเลือกเวอร์ชัน 9 มิลลิเมตรสำหรับผู้ที่ต้องการแรงถีบที่น้อยลงและบรรจุกระสุนได้มากขึ้น ระบบกลไกภายในลื่นไหลอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องขอบคุณการผลิตแบบ CNC ที่แม่นยำและการปรับแต่งลำกล้องแบบ Hand Fit ที่ช่วยให้ช่องว่างภายในแคบลงอย่างสมบูรณ์แบบ การยิงด้วยปืนกระบอกนี้ให้ความรู้สึกดีมาก มีกระเด้งปากกระบอกน้อยน้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ 3 ปอนด์ 5 เพนนีและ reset สั้นตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเหมาะสำหรับการยิงต่อเนื่องอย่างแม่นยำ ระบบสปริงลดแรงถอยคู่ที่ได้รับการพัฒนาช่วยให้ลดแรงสะท้อนถอยหลังและยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนภายใน เมื่อใช้งานไม่ว่าจะเป็นในสนามยิงปืนหรือสถานการณ์เชิงยุทธวิธี ปืนนี้สามารถควบคุมได้ดีมากเคลื่อนไหวตามเป้าอย่างแม่นยำและกลับเข้าสู่เป้าอย่างรวดเร็ว จุดศูนย์ถ่วงใหม่และส่วนล่างของโครงปืนที่ถูกตัดโค้งให้จับได้สูงขึ้นทำให้การควบคุมดียิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ทำให้ Colt 1911 รุ่นนี้โดดเด่นจากรุ่นอื่นในตลาด อันดับแรกคือระบบติดตั้งกล้องเล็งแบบ Modular Optic Ready ที่สามารถเปลี่ยน plate ให้รองรับกล้องเล็งยอดนิยมอย่าง Trijicon RMR Holosun และ Leupold DPP ได้โดยไม่ทำลายเส้นสายคลาสสิกของตัวปืน ระบบนี้ติดตั้งได้แนบเนียนและอยู่ในระดับต่ำพอที่จะใช้ศูนย์เล็งร่วมได้อีกด้วย อีกหนึ่งนวัตกรรมคือระบบถอดล้างแบบไม่ต้องใช้เครื่องมือ ไม่ต้องถอดปลอก bushing หรือใช้ประแจอีกต่อไป เพียงแค่หมุนแล้วดึงออกง่ายสะดวกเหมาะกับมือใหม่ และผู้ที่ใช้ปืนฝึกซ้อมบ่อยๆ ด้านในของปืนก็ได้รับการเคลือบผิว DLC ที่ส่วนหน้าโบและขัดเงาที่รางป้อนกระสุนทำให้สามารถใช้กระสุนได้หลายรูปแบบ รวมถึงหัวกระสุนแบบกลวงหรือกระสุนแรงสูง บวก P ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีระบบ safe 2ด้านสำหรับผู้ถนัดซ้ายและขวา และมีแม็กเวลแบบบานออกเล็กน้อยเพื่อให้เปลี่ยนแม็กได้เร็วขึ้น นักยิงแข่งขันต้องชอบแน่นอนอีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือแบ็กสอแต่รบอัจฉริยะ Smart Grip Module ที่สามารถนับจำนวนกระสุนที่ยิงไปแล้ว และมีระบบล็อกแบบ RFID ที่ไม่ใช้แบตเตอรี่ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับตู้นิรภัยอัจฉริยะของโคลได้โดยตรงเพิ่มความปลอดภัยโดยไม่ลดความน่าเชื่อถือของกลไก ราคาเริ่มต้นของ Colt 1911 ปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 48,000 บาท หรือ 1,399 ดอลลาร์ สำหรับรุ่นพื้นฐาน 0.45 ACP ส่วนรุ่น 9 มิลลิเมตรหรือรุ่นที่รองรับกล้องเล็งจะอยู่ที่ประมาณ 55,000 ถึง 59,000 บาท ประมาณ 1,599 ดอลลาร์ ถึง 1,699 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าที่เลือก ปืนจะมาพร้อมแมกกาซีน 2 อันโดยรุ่น 0.45 จะบรรจุได้ 8 นัด และรุ่น 9 มิลลิเมตรจะบรรจุได้ 10 นัดบรรจุในกล่องแข็งพร้อมชุดทำความ